ทั้งปีเลย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นซากอยู่แล้วเอาทีนี้เนี่ย
นั่นน่ะ ทำให้มีรายได้ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะเราขุดให้ชาวบ้าน
เมื่อก่อนมันจะเป็นกรดเป็นด่างเป็นร่วงเป็นร่วง มันอัน
อันนี้ผมเอาไปตรวจดูแล้วขุดได้ทันทีเลย
มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ความถ่วงเฉพาะของน้ำ
ไม่มีด่างแน่ๆ
น้ำคิวบิกเมตร น้ำหนึ่งคิวหนักหนึ่งตันถ้าน้ำเกลือน้ำทะเลน้ำหนึ่งคิวหนัก
ครับ
หนึ่งตันบวกกับ ประมาณสองร้อยกิโลคือมันความเค็มดังนั้นมันจะกดน้ำเค็มลงไปเรื่อยๆผมถึงบอกว่าต้องเก็บน้ำฝนฝากไว้กับดินน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำสนิมน้ำ น้ำที่เป็น อะไรอ่ะ ที่เป็นกรดด่าง จะหายไปเองครับคนเลี้ยงควายข้างล่างเก็บน้ำการเกษตรต้องคู่กับน้ำมีดินแล้วต้องมีน้ำถ้าคนมีน้ำแล้วอาชีพมันก็เกิด
ระดับน้ำมันจะสูงจากตรงนั้นอยู่แล้ว
ระดับน้ำมันจะสูงกว่านี้เมื่อ
มีการใช้เยอะๆ
ผมใช่เมื่อผม
เขาเรียกว่า
ขอตำแหน่งนี้ไม่รู้จะเป็นที่ใคร แต่ถ้าให้ผมบริหารอบตนะ ผมสร้างระบบ เป็นกลุ่มว่ากลุ่มออมสิน กลุ่ม ไทยพาณิชย์ กลุ่ม ทหารไทยผมสร้างเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้เพื่อให้มันสัมพันธ์กัน
อาจารย์ วันนี้ทางทางบ่อน้ำตื้นเนี่ยไม่ออก แต่ว่าตรงนั้นทิศทิศทิศทาง
อะไรอะไรเดี๋ยวก่อนอะไรอะไรไม่ออกน้ำไม่ออก
น้ำไม่ออก
น้ำน้ำไม่มี
น้ำไม่ออก
แต่มันมันขุดขุดไปตามบ้านเราไงไม่ไม่ไม่ถูกทิศทาง
เออ
แต่อาจารย์แนะนำให้วันนั้นวันแรกที่มาก็
ผมชี้นี่
แนะนำชี้นี่ให้ขุดขุดสองที่ออกสองที่
ชี้โน่น
อืม
ผมทำงานมานี่ขุดหกที่ออกทั้งหกแต่เชียงรายนี่ออกเยอะมาก
อืม
ตอนนี้เอากำแพงมากั้นเลยนะครับที่บ่อธนาคารใต้น้ำนี่ผมดูจากการที่อาจารย์มาวันแรกเนี่ยอาจารย์จะดูในเรื่องของทิศทางน้ำ
แต่นี่แต่นี่มันไม่ลึกเลยลึกกว่า
อันนี้ลึกครับลึกอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามเมตรที่นะครับ
ไม่ตรงไม้ตรงตรงน้ำอะน้ำมันลึกกว่า
ครับลึกครับเนี่ยอยู่รถอยู่บนนี่รถสองร้อยได้สิบกว่าแล้วนะ
ตรงน้ำ แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเราสูบสูบมาใช้เรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
เออ เดี๋ยวเวลาเราสูบนะครับ โลกจะไม่ให้เกิดช่องว่างมันจะดึงเครือข่ายเยือกด้านทิศเหนือซึ่งเป็นภูเขา ยิ่งสูบยิ่งแรงมันเหมือนกับว่าเส้นเลือดมันติด มันจะต้องกระชากน้ำมาเรื่อย สูบให้มันท่วมเชียงใหม่เลย
แล้วที่
เพื่อที่จะดึงน้ำให้ตาน้ำมันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นครับท่านถาม
แต่ถ้าสูบ
แสดงแสดงว่ายิ่งยิ่งยิ่งใช้ยิ่งมี
ยิ่งสูบ นี่ยิ่งใช้ยิ่งมี
ยิ่งมีครับ
ส่วนนี่สามสิบไร่นะผม
คือคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างแล้ง
เอาลง แรงฮะแรงฮะเป็น
อืม
ตรงจุดนี้เลยนะครับ
ดินแกรนิตเนี่ยเป็น
เพราะว่ามันไม่สามารถขุดน้ำขึ้นมาได้
ท่านครับ
แล้วก็
เป็นเป็นพื้นที่ศิลาแลงนะเนี่ยครับ
อยู่บนพื้นที่ที่อยู่ค่อนข้างสูง
ที่ไหนแล้งบอกผมผมนั่งแป๊บเดียว
เราก็เลยลองดำเนินการในการขุดตรงนี้ขึ้นมา
ราคาขุดนี่เท่าไหร่บ่อเนี่ย
เขาขุดนี่เราอันนี้เรา
ได้ไหมแสน
เป็นประมาณ เราใช้คิวดินตามตาม มาตรฐานของ
คิวโยนก็ประมาณสิบ บาท บาทบาทสิบบาทกว้างเป็นยาวเป็นลึก ทิศทางให้เข้าไปประมาณอีกหนึ่งกิโลนั่นเริ่มเกิดเครือข่ายแล้วครับ พอมันเกิดเครือข่ายเสร็จปุ๊บผมเลยตั้งชื่อว่าถ้าคุณขุดน้ำบ่อเดียวก็คือสระ ถ้าผมสร้างเครือข่ายได้ก็คือธนาคารน้ำใต้ดิน ธนา
เอาอาจารย์เอาเอาหลักๆคืออย่างนี้ เท่าที่เท่าที่อาจารย์มาทำผมผมได้ขุดขุดบ่อตามคำแนะนำที่อาจารย์แนะนำมาเนี่ยประมาณหกบ่อ ในจำนวนที่หกบ่อเนี่ย เมื่อก่อนผม ทำงานขุดเอาแมคโครนี่มาประมาณยี่สิบกว่าปี แต่ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ แต่อาจารย์มาแนะนำมาแนะนำในเรื่องของการขุดน้ำเนี่ย
วิธีการ
อาจารย์วิธีการคือ
ทิศทิศทั้งหลาย
ดูทิศทางทิศทางน้ำ
โอเค
ทิศทางน้ำ
เส้นทางที่ให้เข้าไป
อ่าอย่างกรณี ข้างบนนี่เรา
ประเด็น เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีประเด็นร้อนที่เหมือนมีแชทในกลุ่มไลน์ของสสพรรคเพื่อไทยหลุด แล้วก็มีความเห็นต่างเรื่องประธานสภาว่าไม่ควรจะไปอยู่ในกรอบของความคิดเห็นของแค่คนบางคน แล้วก็ไม่ยึดโยงกับสส ที่เลือกเข้ามา นี่ในการประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ย เพื่อไทยจะควรจะมีการ เปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นกันเลยไหมคะ จะได้
ผมได้ยินครับผมหนึ่งผมไม่อยู่ใน ไลน์แชทด้วยผมไม่ใช้ ไลน์ ผมใช้ WhatsApp นะครับก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาสาระเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเนี่ย เป็นจุดยืนพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับผมเห็นด้วยว่าควรที่จะมีการเปิดพื้นที่ให้สสซึ่งเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน ได้มีการพูดคุยถึงความรู้สึก ถึงความเห็น นะครับแต่ว่าผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ฝ่ายประชาธิปไตยเองเนี่ยต้องเร่งจากการตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด นะครับเพื่อมาตอบโจทย์ปัญหาที่พี่น้องประชาชน ได้ประสบอยู่นะครับส่วนเรื่องของการที่จะใครจะเป็นประธานสภาผมว่าพรุ่งนี้ในในในที่ประชุมพรรคก็คงมีการหยิบยกขึ้นมาคุยกัน นะครับในใน ภาษาพี่ๆน้องๆซึ่ง พรรคเพื่อไทยเองเรามีการทำนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ให้คนคนเดียวหรือสองคนตัดสินอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านในที่นี้ทั้งท่านสสเองก็เห็นด้วยว่าควรจะไปมีการเปิดพื้นที่มีการพูดคุยกันนะครับ
มัน
มันมันจะหนัก
จะเป็นต้องไปถึงการขั้นลงมติของสสในพรรคเลยไหมครับ
ผมเองผมไม่ทราบนะครับว่าวิธีการเป็นยังไงผมคิดว่าคงไม่ไปถึงจุดนั้นหรอกผมว่าเราพูดคุยกันกันอย่างพี่ๆน้องๆแล้วก็แล้วก็เรามีจุดยืนที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคของเราเนี่ยยึดโยงกับประชาธิปไตยยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นสสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเราเองเราก็ต้องฟังตรงนี้นะครับ
ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็เหมือนเป็นหัวเรือใหญ่ด้วยของเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ครับ เรามีความกังวลเป็นห่วงครับว่าในพรรคจะตกลงกันได้ ลำบากอะไรประมาณนี้
ไม่เลยครับผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเราเรายึดโยงกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ประชาธิปไตยเราต้องมีพื้นที่ให้ทุกคนพูดคุยกัน นะครับอย่างสุภาพอย่างไม่ก้าวร้าวผมเชื่อว่าสสพรรคเพื่อไทยทุกคนเนี่ยให้ความเคารพตรงนี้แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรอกเพราะว่า จริงๆแล้วผลเลือกตั้งมันออกมาแล้วการแข่งขันมันออกมาแล้วมันไม่ได้การยกให้หรือไม่ยกให้อะไรยังไง มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องเดินไปข้างหน้าร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ที่มาจากพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับจากฝ่ายประชาธิปไตยผมเชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วก็คงตกลงกันได้ด้วยดีนะครับทั้งภายในพรรคแล้วก็ทั้งทางพรรคก้าวไกลด้วย ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ
ติดใช่ไหม
เหลือจุดนึงครับท่าน
ผมถืออันนึงก็แหละ
ไว้ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือไว้ด้วย แต่แต่แต่ห้ามห้ามไปดินทาว่าลำเอียงนะ
โลโก้พรรคอ่ะ
โอเค
เรา ลงพื้นที่ที่น้ำ
ครับ
เราผลักดันยังไงครับวันนี้ที่มาดู
ไม่ดูแค่น้ำอย่างเดียวนะครับเมื่อเช้าก็ไปดูที่เรื่องของช้างด้วย นะครับเรื่องของปัญหาเรื่องค่าดูแลนะครับแล้วก็เรื่องของช้างป่วยนะครับแล้วแล้วก็หลายๆเรื่อง นะครับพยายามที่จะผลักดันให้มีภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยสนับสนุน เรื่องของอาหารช้างเพราะว่า ดูแลช้างเชือกหนึ่งนี่ก็หมื่นห้ายังไม่นับค่าค่าตัวของควานช้างเลย นะครับแล้วการท่องเที่ยวเองตามที่ ได้พูดคุยมาก็กลับมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรายจ่ายก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นเราก็หาทางที่จะ ที่จะช่วยเหลือทางด้านอาหารช้างนะครับก็มีบางบริษัทเอกชนซึ่งที่ดินยังไม่ใช้อะไรก็เอามาปลูกเป็น ข้าวเนเปียไม่ใช่ข้าวหญ้าเนเปียซึ่งให้คุณค่าทางอาหารสูงกับกับช้าง วันนี้ก็มาคุยแล้วก็ได้มา รับฟังข้อเสนอแนะอยากได้พื้นที่เพิ่มผมเองก็เดี๋ยวจะกลับไปโทรหาพวกพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในวงการธุรกิจใครที่มีที่ดินที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของรถ ที่ขนส่งช้างเวลาป่วย อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะค่าขนส่งก็มีราคาแพงทั้งประเทศมีรถรถพยาบาลช้างแค่คันเดียว นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะลงไปหาทาง ระดมทุนดูว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้าง นะครับเมื่อเช้าก็ไปดูเรื่องนี้มาแล้วก็เมื่อกี้ไปแวะที่ Young Farmer Smart Farmer นะครับซึ่งมีการ ค้นคว้าวิจัยทำงานเกี่ยวกับเรื่องจะเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวและก็ถั่วเหลือง นะครับไปฟังมาว่าวิธีการเขาทำยังไงบ้างแล้วก็ แน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายที่เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรสามเท่ากับรายได้สุทธินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของราคาเรื่องของต้นทุนการผลิตก็เป็นเรื่องสำคัญก็วันนี้ก็มารับฟังปัญหา มีท่านอาจารย์วิสุทธ์มาแล้วมีสสพื้นที่มาก็จะลงกลับมา เอ่อ เยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งประมาณสักสองสามอาทิตย์เมื่อเราเริ่มมีคำตอบให้ได้นะครับแล้วนี่วันนี้วันนี้ก็มาดูธนาคารน้ำนะครับซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าในจากปีนี้เป็นต้นไปอีกสามปีจะมีเอลนีโญเอฟเฟกต์ซึ่งทำให้เกิดภัยแล้งสูงมากมาแน่นอน นะครับพรรคเพื่อไทยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ เพราะธนาคารน้ำเนี่ยก็เป็นทางออกอันหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีอาจารย์มาให้ความกระจ่าง เดี๋ยวเราก็จะไป work กับทีมแล้วดูซิว่าในพื้นที่ไหนจะสามารถทำได้บ้างเพราะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นใช้เขาเป็นความหวังของเราเลยก็ได้นะครับเพราะเกิดทำสำเร็จแล้วเนี่ยเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรไทยอย่างมโหฬารนะครับ
โดยภาพรวมแล้วตลอดสองวันที่ผ่านมาครับกระบวนการต่อไปเราจะมีการไปดำเนินการเป็นตั้งคณะทำงานอะไรยังไงขึ้นมาอีก
คณะทำงานเนี่ยจะมีการประกาศออกมาภายในวันสองวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มีการประชุมพรรคสส แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการมานะครับซึ่งจะมีการ มอบหมายหน้าที่ต่างๆไป นะครับโดยจะมี ผู้ใหญ่ในพรรคลงพื้นที่เยอะขึ้น แล้วก็ติดตามด้วยคณะทำงานที่ลงมาเก็บงานต่อนะครับรับโจทย์ไปไปแก้ไขมาพูดคุยต่อ ไม่ใช่ว่ามาทำแค่ช่วงก่อนเลือกตั้งแค่เดือนสองเดือนนะครับเราจะทำตลอดจากนี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้จะเป็นวิธีการทำงานของใหม่ของพรรคเพื่อไทยให้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เอาปัญหาของพี่น้องประชาชนมา มาเป็นโจทย์แล้วก็พยายามจะแก้ไข บริหารความคาดหวังซึ่งกันและกันไม่ใช่มารับฟังเฉยๆแล้วก็ครับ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 ทำได้ก็ทำได้ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะครับก็จะบอกกันไป
อ่ะเมื่อเมื่อกี้ย้อนนิดนึงฮะไปถึงที่คุยกับกลุ่ม Smart Farmer
ครับ
เห็นช่วงหนึ่งคุณเศรษฐาเองพูดถึงมีมีการข้อเสนอนี่คืออยากจะให้อ่าเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจอะไรสักอย่างนะครับคุณเศรษฐาว่า
อ๋อเขาเขาเองเขาก็มี คิดใหญ่อะผมก็คิดใหญ่เขาบอกว่าเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ย มันมีเรื่องของทุนผูกขาดนะครับมันมีเรื่องของการประสานงานระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน หลายๆเรื่องเนี่ยเข้าใจว่าในที่สุดยังไงก็ต้องทำแต่ว่า จุดประสงค์ของผมที่ลงลงพื้นที่วันนี้เนี่ย ไม่ได้มาดูเรื่องตรงนี้นะครับเรามาดูเรื่องปัญหาเฉพาะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีการเผาเผาตอข้าวเยอะ ทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีการคิดค้นร่วมกับนักนักวิจัยทำเรื่องผงจุลินทรีย์ซึ่งสามารถย่อยสลายตอข้าวได้ภายใน สิบถึงสิบสี่ วัน แต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าก็ยังถุงละสี่ร้อยบาท
อืม
นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาใช้อยู่คือไม้ขีดก้านเดียว สลึงเดียวก็สามารถทำได้ แต่เราเองเราต้องพยายามชี้นำแล้วก็ชี้เห็นผลประโยชน์ของการที่เราไม่เผา นะครับแล้วก็การที่ใช้จุลินทรีย์มาสลายตอข้าวเนี่ยก็ทำให้เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปในพื้นพื้นที่ดินด้วย นะครับทำให้มีปุ๋ยธรรมชาติก็อาจจะช่วยคอมเพนเซตทางด้านค่าใช้จ่ายทางด้านปุ๋ยได้ นะครับ